สวัสดีค่ะ รันรัน channel นะคะ วันนี้เราก็ มาพับเหรียญโปรยทานนะคะลอตเตอรี่นะคะ เป็นทรงสามเหลี่ยมพีระมิดนะคะ อีกรูปแบบหนึ่งนะคะเราเคยทำทรงสามเหลี่ยมพีระมิดไปแล้วนะคะ แต่คนละรูปแบบกัน อันนี้ใช้การสานนะคะ ซึ่งทำไม่ยากเลยนะคะ คนสามารถทำได้ มาดูอุปกรณ์นะคะ อันแรกเลยนะคะก็จะเป็นสกอตเทปนะคะ ไว้สำหรับเชื่อมต่อลอตเตอรี่นะคะ แล้วก็ลอตเตอรี่ทั้งหมดสี่ใบนะคะสี่ใบนี้เราจะทำเหรียญโปรยทานได้สองอันนะคะ แล้วก็จะมี เหรียญ แล้วก็ไม้บรรทัดนะคะ คัตเตอร์กรรไกรนะคะ ก็ไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็จะ เชื่อมต่อนะคะลอตเตอรี่นะคะ ให้อยู่ในรูปของแนวนอนนะคะ โดยใช้สกอตเทปเป็นตัวเชื่อมนะคะ แล้วเราก็จะแบ่งออกเป็นเส้นๆทั้งหมดสี่เส้นด้วยกัน ก็ไปดูการแบ่งเลยค่ะ ตอนนี้เราก็แบ่งลอตเตอรี่ออกเป็นทั้งหมดสี่เส้นด้วยกันนะคะ เวลาเราทำสามเหลี่ยมพีระมิดนะคะหนึ่ง หนึ่งอันนะคะ เราจะใช้แค่สองเส้นนะคะ มีทั้งหมดสี่อันนะคะ สี่เส้นก็จะใช้ทั้งหมดสองอันนะคะ เรามาทำอันแรกกันก่อนเลยค่ะ เราจะจับสองเส้นนี้นะคะ วางซ้อนกันนะคะ แล้วเราก็จะตัดปลาย เราจะตัด มุมข้างหนึ่งออกนะคะ เพื่อง่ายสะดวกในการที่เราจะสานและสอดนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็พับครึ่งค่ะ พับครึ่งแบบนี้นะคะ คลี่ออกมานะคะ เราจะทำทีละเส้นนะคะ ให้เป็นสองเส้นนะคะ โดยการ จับนะคะ เส้นที่พับชี้ลงไปข้างล่างพับขึ้นก็คือคลี่ออกแบบนี้นะคะ และตรงนี้เราจะเห็นเป็นรอยพับ นี่นะคะ เราก็จะบิดลอตเตอรี่นะคะ ให้ไปทางขวามือ แบบนี้นะคะ ให้ริมด้านล่างนี้ตรงกับรอยพับนะคะ แล้วก็กดลงไป แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ พับเส้นที่เราพับเป็นมุมนี้พับลงมานะคะ ด้านล่างแบบนี้ เสร็จแล้วก็พับกลับไปด้านหลัง แล้วก็จับเส้นที่เรากำลังทำอยู่นะคะ พับกลับมาด้านหน้า ตามแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จับ พลิกมานะคะ เราจะเห็นว่าตรงนี้นะคะเป็นช่องอยู่ เราจะจับเส้นที่ชี้ไปข้างล่าง สอดเข้าไปในช่อง ตามแบบเลยนะคะ แล้วก็ดึง ก็จะได้แบบนี้นะคะ จากหนึ่งเส้นนะคะ ก็จะกลายเป็นสองเส้นนะคะ ตั้งฉากกันอยู่นะคะ อีกเส้นหนึ่งก็ทำเหมือนกันค่ะ เราพับครึ่งแล้วนะคะ เราก็คลี่ออกมา แล้วเราจับบิดนะคะ ลอตเตอรี่นะคะ ครึ่งบนนะคะ พับไปทางขวามือแบบนี้นะคะ โดยให้ปลายนะคะ อยู่ตรงรอยพับ รอยพับนะคะ แล้วก็กดลงมา จับเส้นที่พับนะคะ พับไปด้านหลัง แล้วก็อ้อมมาด้านหน้า แล้วใช้เส้นที่ชี้มาข้างล่างนะคะ จับปลายสอดเข้าไปในช่อง ช่องนี้นะคะ ช่องที่อยู่แนวเดียวกัน แล้วก็ดึง จากหนึ่งเส้นก็จะกลายเป็นสองเส้นตั้งฉากกันอยู่ตามแบบนี้นะคะ ต่อไปเราก็จะสานเป็นรูปพีระมิดสามเหลี่ยมพีระมิดแบบนี้นะคะ เราจับคู่แรกขึ้นมานะคะ โดยพลิกเอาด้านด้านหลังนะคะ อันนี้ด้านหน้าด้านหลังขึ้นมาแบบนี้นะคะ เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็อีกคู่หนึ่ง จับพลิกด้านหลังขึ้นมาแบบนี้นะคะ คู่ที่หนึ่งคู่ที่สอง จับ วางทับไปนะคะ ตามแบบเลยค่ะ จะได้แบบนี้ อันนี้ อันนี้คู่ขวามือคู่ซ้ายมือนะคะ ต่อไปเราจะเริ่มสานนะคะ เราจะหยิบเส้น เส้นบนนะคะ ที่อยู่ทางขวามือนะคะ โค้งไปทาง ซ้ายมือนะคะ โดยให้ทับเส้นนี้นะคะ ทับเส้นแรกที่อยู่ทางซ้ายมือ โค้งบิดไปแบบนี้นะคะ ทับ เสร็จแล้วก็จับเส้นที่ทับ อ่า เส้นนี้นะคะ เส้นที่หนึ่งนี้นะคะ อ่า สอดเข้าไปใต้เส้น ใต้เส้นที่อยู่ทางซ้ายมือตามแบบค่ะ ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ เส้นที่สองทางขวามือนะคะ โค้งนะคะ ไปทางซ้ายมือแบบนี้ แล้วก็สอดเข้าไปใต้เส้นแรก คือเส้นนี้นะคะ แล้วก็สอดขึ้นมา ทับเส้นที่สองที่อยู่ทางซ้ายมือ แล้วก็ดึง เมื่อจับดึงแล้วนะคะ ก็จะได้ตามแบบนี้นะคะ ต่อไปเราจะทำ อ่า สานต่อค่ะ จับเส้นที่หนึ่ง อันนี้เป็นเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สองทางขวามือ และเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สองทางซ้ายมือนะคะ เราจับเส้นที่หนึ่งทางขวามือคือเส้นนี้นะคะ โค้งไปทาง อ่า โค้งไปทางซ้ายมือให้ทับ เส้นที่หนึ่ง แล้วก็สอดเข้าไปในเส้นที่สอง ตามแบบนี้นะคะ ต่อไปเส้นที่สองที่อยู่ทางขวามือนะคะ โค้งนะคะ ไปทางซ้ายมือโดยให้สอดเข้าไปใต้เส้นที่หนึ่งทางซ้ายมือ แล้วก็จับ สอดขึ้นมาทับเส้นเส้นที่สองตามแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ดึง จะได้ตามรูปแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่เหรียญนะคะ เข้าไปข้างในเลยค่ะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะสานอีกหนึ่งรอบนะคะ สานเป็นลายขัดนะคะ จับเส้นที่หนึ่งที่อยู่ทางขวามือ โค้งไปทางซ้ายมือดูให้ทับเส้นที่หนึ่งที่อยู่ทางซ้ายมือ แล้วก็สอดเข้าไปใต้เส้นที่สอง แบบนี้นะคะ ต่อไปเส้นที่สองทางขวามือนะคะ เราก็โค้งไปทางซ้ายมือ โดยสอดเข้าไปใต้เส้นที่หนึ่ง แล้วก็สอดมาทับเส้นที่สอง แล้วเราก็ดึง จะได้รูปแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ เราจะใช้เส้นนะคะ เส้น ที่โผล่มานี้นะคะ สอดเข้าไปใน ช่องที่อยู่ตรงข้ามตามแนวของเส้นลอตเตอรี่นะคะ เส้น เส้นแรกนี้นะคะ อันนี้เส้นที่สอง เส้นที่หนึ่ง เราจับเส้นที่สองนะคะ สอดเข้าไป ด้านที่อยู่ตรงข้ามเลยค่ะ แล้วก็ดึง แล้วก็เส้นที่ อันนี้เส้นที่หนึ่งนะคะ สอดเข้าไปช่องนี้ แล้วก็ดึง ต่อไปมาทำด้านนี้บ้างนะคะ อันนี้ อันนี้ อันนี้เส้นที่หนึ่ง เส้นที่สอง จับเส้นที่หนึ่ง สอดเข้าไปในช่องที่อยู่ตรงข้าม ต่อไปเส้นที่หนึ่งนะคะ เราจะสอดเข้าไปใต้เส้นนี้นะคะ เส้นนี้นะคะ ใช้ปลายสอดไปเลยค่ะ แล้วก็ดึง ก็จะได้เป็นสามเหลี่ยมพีระมิดนะคะ ต่อไปเราก็จะสานต่อนะคะ สอดไปจนกว่าจะหมดลอตเตอรี่นะคะ อันนี้เราก็สอดลอตเตอรี่นะคะ จนสั้นนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะตัดส่วนที่เกินนี้ออกมาก็จะได้ตามแบบนี้นะคะเสร็จแล้วนะคะ เหรียญโปรยทานทรงสามเหลี่ยมพีระมิดนะคะ ที่สานจากลอตเตอรี่นะคะ ง่ายๆนะคะ ไม่ยากเลยนะคะ ก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราไปทำต่ออีกสองเส้นนะคะที่เหลือนะคะ